พร้อมไหมคะ
ได้อยู่นะคะ
โอเคพูดดังๆนิดนึงนะมิเรียม
พูดดังๆใช่ไหมคะได้ค่ะ
พูดดังๆนิดนึง โอเคห้าสี่สามอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โชว์ อ่ะเราโชว์หวานมากขึ้นมีนวดทงนวดเท้าอะไรยังไงคะ
โอ้ เขินค่ะเขินมากเลย
มิเรียมพูดดังๆให้พี่นิดนึง
ได้
อ่ะไม่ค่อยได้ยินอ่ะพูดเลย
งั้นถอดได้ไหมคะถ้าหนูขออนุญาต
อ๋อไม่ถอดดีกว่า
ไม่ถอด
โอเค
ไม่ถอด
ไม่ถอด
ได้ได้
เดี๋ยวเขาดราม่า
ได้
ค่ะ อ่ะ
แต่ว่าพูดให้ดังขึ้นแค่นั้น
ได้ค่ะ
อ่ะโชว์หวานกับพี่เป้มากขึ้นนวดทงนวดเท้าให้อะไรยังไงอะคะ
ประเด็นนี้มิเรียมรู้สึกว่าแบบตกใจมากที่มันไวรัลขนาดนั้นเลยค่ะเพราะว่าจริงๆก็ มันเป็นเรื่องธรรมดามากเลยค่ะแล้วปกติก็ถ่ายรูปเก็บไว้อยู่ดีเพราะว่ามันเป็นความทรงจำใช่ไหมคะแต่ว่าวันนั้นพี่เป้ก็บอกว่าลงก็ได้อะไรหนูก็ลงแบบแชร์ให้เพื่อนๆว่าแบบ มีแฟนน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่คิดว่ามันจะแบบขนาดนั้นเลยใช
เป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหม่
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นถ้าเขินๆไหมแบบเออพี่เป้ดูแลเรานวดขาให้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องปกติแต่พอเพื่อนๆเข้ามาแซวยิ่งแบบเพื่อนพี่เป้หรืออะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบอ๋อ ก็คนไม่รู้กันหรอกว่าพี่เป้น่ารักมากเลย <laughs> อะไรเงี้ยใช่
ซึ่งพี่เป้เขาก็บอกว่าเขาก็มีมุมมุ้งมิ้งเหมือนกัน
ใช่ค่ะเขาเป็นคนใจดีมากอะค่ะแล้วก็แบบก็เราสองคนก็คอยดูแลด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็เลยก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเรื่องแปลกหรือว่าเรื่องผิดปกติเลยก็แบบเออก็ตกใจนิดนึงว่าโอ้โฮคนอื่นเขาไม่รู้เลยเหรออะไรเงี้ยใช่
เออแต่ว่าหลายคนก็โฟกัสของพี่เป้ช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยตอนแบบชุดตอนนั้นเออมุมกล้องด้วยอะไรด้วยอะไรนั้น
อ๋ อ พอดีเราไปเชียร์มวยกันนะคะดู ONE Championship ใช่ไหมคะแล้วก็ระหว่างยกพี่เป้ก็ออกไปต่อยมวยเองใช่ไหมคะแล้วก็เราจะถอดเสื้อแล้วก็แบบเข้ามาดูมวยต่ออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจแบบมี
อ่า
moment โป๊หรืออะไรเงี้ยค่ะยังใส่ขาสั้นอยู่อะไรอย่างงี้ใช่
หลังจากนี้จะมี moment แบบหวานๆมาให้เห็นได้อีกไหมเอ่ย
อะไรนะคะ
จะมี moment หวานๆมาให้ได้เห็นอีกไหม
มีจะมี moment หวาน
โอ้โฮ ไม่รู้เหมือนกันน่ะค่ะอันนี้แล้วแต่พี่เป้จริงๆค่ะ
ๆอ่ะทำไมต้องแล้วแต่พี่เป้อ่ะต้องขออนุญาตก่อนลงหรืออะไรยังไงเงี้ยหรอ
เปล่าค่ะก็เป็นเรื่องสองคนค่ะแต่ว่าเราไม่เรียกว่าแบบ พี่เป้เขาออกสื่อบ่อยมากใช่ไหมคะแล้วก็แบบเราก็สองคนเป็นคนที่แบบโลกส่วนตัวเยอะเหมือนกันค่ะเลยก็แบบเรื่องการออกสื่อหรือว่าแชร์อะไรอย่างเงี้ยหนูว่า ยกให้พี่เป้ดีกว่าที่พี่เป้แบบรู้สึกว่าถ้า moment sweet เนี่ยเขาอยากจะแชร์ก็ให้เขาแชร์ถ้าเขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเก๊กดีกว่าเก๊ก cool ดีกว่าแล้วก็ปล่อยให้เขาเก๊ก cool ไปเลยค่ะเพราะว่า
มันจะไม่ทำให้เรารู้สึกแบบนอยหรืออะไรนี้เราแบบเราก็อยากพอเรามีแฟนเราก็อยากจะไอ้นี่บ้าง
ไม่นอยอะค่ะเพราะว่า ไม่นอยเลยค่ะเพราะว่าเบื้องหลังก็เขาก็สวีตอะค่ะมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไปบอกคนอื่นอะไรค่ะ
<chuckles> ตั้งแต่คบกับพี่เป้มาเป็นยังไงบ้างคะเออ
ดีค่ะดีมากเลยค่ะมีความสุขแบบ happy ค่ะ
ต้องมีการปรับตรงปรับตัวอะไรกันบ้างไหมเพราะเราก็ไม่ค่อยออกข่าวแบบออกสื่อหรืออะไรนี้
ไม่ถึงว่าปรับตัวเรื่องออกสื่อใช่ไหมคะ
ใช่ปรับตัวที่จะคบกันอะไรเงี้ย
ก็ไม่อะค่ะหนูรู้สึกว่าเราสองคนเป็นคนที่แบบธรรมชาติมากๆเลย อย่างพี่มาถามหนูเรื่องพี่เป้เรื่องก็รู้สึกว่าตอบได้เพราะว่าเราก็เป็นคนธรรมดาเหมือนกันค่ะเลย พี่เป้อาจจะรู้สึกมากกว่าหนูไงเพราะว่าเขาต้องตอบบ่อยกว่าใช่ไหมคะแต่ว่าไม่ค่ะหนูรู้สึกโอเค
ก็คือสบายๆคบกับพี่เป้
ใช่ค่ะสบายสบาย
โอเคขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ
อืมเหรอ
ค่ะ